จ้านี่เด้อ
รถมอเตอร์ไซค์นะของใคร
มาถ่ายเบิ่งอันคณะท่านอปพลเพิ่นทำงานจ้ะ
อสม
อสมพร้อมทั้งอปพลหมู่บ้าน
พอระบอก
<laughs> มีโอ้หลายคนอีพ่อจันอีพ่อนั่น แม่แล
เอิ้นพ่อแล้วก็เฒ่าโพดเลย
<laughs> ท่านอบตเต้า แล้วก็คุณพี่อิ๋วโอ้หลายคนนี่เด้รถกำลังเดินทางมาจ้ะมาเบิ่งบั้งไฟพญานาค จุดนี้ก็จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเลยจ้ะเพิ่นทำงาน นี่จ้ะ คนกำลังล่างมาเลยเด้จ้ะ คือทางนี้คือทางลง เพิ่นอยู่จุดนี้หม่องนี้หม่องหนึ่งก็มี
เบิ้ลหรือยัง
ทางอันตำรวจมีอีหยังเพิ่นจุด ตรวจวัดไข้จ้ะ
ได้ค่ะ ไม่ได้มาบ่ อ่ะโอเค
อันนี้ทางลง เส้นทางตรงไปหันก็เป็นไอ อันหมู่บ้านท่าสีไข่จ้ะ มีหลายหม่องเบิ่งอยู่เด้จ้ะ ไปหันกับท่าสีไข่ทางลงอันนี้กับจุดศูนย์กลางหมู่บ้านกับเป็นบ้านดงสวงนี่จ้ะลงนี่ก็ได้จ้ะ แล้วแต่ พ่อแม่พี่น้องที่ลงทางไหนจ้ะ อันนี้ก็ ทำงานอย่างแข็งขัน พ่อแม่พี่น้อง
ใครน้องมากินทิ้ง
นี่เด้อบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง นุ้ยคนลำโขง CHANEL <laughs> มาพามาชมบรรยากาศสถานที่ โอ้ยมัน ปีนี้คักขนาดเลยเพิ่นบ่ได้ปลูกข้าวเด้
เอ้าทำไม
เพิ่นบ่ได้อัน
เป็นตะไหล
ผู้เดคณะอัน มีทั้งอีหยัง
น้ำใครล่ะเนี่ยมากินวางไว้นี่น่ะ
อปพล ตำรวจทหารมีเบิดจ้ะ พุ่น อันนี้คือแม่น้ำโขงบ้านหนองสวงเด้อจ้ะ สถานที่เบิ่งโอ้ยหลายแม่ค้าพ่อค้าเพิ่นมาขายหลายอย่าง
เอานี่ได้ละเสาไฟ
พุ่นน่ะจ้ะ
บอ
ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกข้าวโอ้หูทางมาขายเลยพ่อแม่น้อง หม่องเบิ่งกันหลายหลายเด้อบ้านหนองสวง มาเบิ่งกันหลายๆเด้อจ้า พุ่นน่ะ อันหม่องนี้ก็คอนเสิร์ตเล็กๆ <laughs> อยากมาร้องนำเพิ่นอยู่นี่ <laughs> คักขนาดเลย
ม่วนอย่างเดียวได้ฟังนี่
เนาะโอ้ยฮันแหละ ฮันเดอันนี้เพิ่นขายตำบักหุ่งพุ่นเอาไปแต่แซ่บขนาดเลย
เด้อตำหัวตำ
พุ่นน่ะมีเบิด
ทะเลก็มี
มีเบิดจ้ะ พุ่นเด้อ พุ่นน่ะ สถานที่
ของเราบอก
นี่ก็ทางรถ โอ้ยนั่งเบิ่งแบบสบายๆเลยมาจับจองที่กันเด้อจ้าพ่อแม่น้อง พุ่นน่ะ บรรยากาศดีดี ปุดา อันนี้ก็นายเพิ่น ก็มี ไอ้พ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง หมู่บ้านไกลๆเพิ่นก็เริ่มมาจับจองที่นั่งกันแล้วเด้จ้ะ นุ้ยคนลำโขง Channel พามาเบิ่งบรรยากาศ และตอนค่ำก็จะมาถ่าย บั้งไฟอีกว่าขึ้นจักดอก ปีนี้น่าจะขึ้นหลายอยู่ดอกจ้ะ เอาไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะ
หนูอยู่น้ำไฟรอแป๊บนึงก่อน หนูอยู่น้ำไฟแป๊บนึง
นี่เด้ออสมเพิ่นก็มายิงวัดไข้ทุกคนเลยค่ะ เพิ่นมาเลาะวัดไข้
ปลอดภัยจะปลอดภัย
จ้า ไลฟ์สด ไม่สด
โอ้ยอยาก
นี่พ่อค้าแม่ค้าอันนี้ร้านนี้บาร์บีคิวก็มีจ้า เดี๋ยว มีทุกอย่าง นี่อสมเพิ่นย่างเลาะตรวจวัดไข้พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวจ้ะเพื่อความปลอดภัยไอ้น้อง
กาจะควบ นางเอาตัวนั่นน่ะนาง
ใครจะมาเที่ยวกะ ปลอดภัยจ้ะ
ย่างไปย่างมาเป็นวินมัน
ปุ่นนะ สถานที่
บาร์บีคิว บาร์บีคิวด้วย มีหอยนะแม่
มีหาดขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ก็เรือ สถานที่แบบ
มีเนื้อมีหอยมีหมู
น้ำแห้งลงแบบ หลาย มีที่นั่งเยอะแยะเลยพ่อแม่น้อง ตรงนั้นก็ฟังลาว
แป้งหอยคือบอกอันนี้แป้ง
โปรโมทซอยพ่อเสี่ยวกันนี่ โอ้ปลาดุกเผาอบโอ่ง
ปลาอบโอ่งหนูนาอบโอ่ง
แล้วก็ห นูนาอบโอ่งโอ้ยเป็นตะแซบ แต่ว่าหนูคนลำโขงบ่กินแต่ว่าย่านหนู แต่ว่าเป็นตะแซบอะไรพุ่นนะโอ้พุ่นนะตัวเท่าไหร่ยังสิ
ตัวละ150
พุ่นนะโอ้ยพุ่นนะโอ่งเพิ่นก็เลย ของดีมีหน่อยเด้อพ่อแม่น้องผู้ใดมาไว้ก็ได้ อันนี้ นี่เด้อพ่อค้า อันนั้นร้านทางนั้นขายยังแน่ โอ้ลืมโนอันนี้กะท่าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสวง สวัสดีจ้าผู้ใหญ่บ้านอันเดเพิ่นซื้อหยังก่อนฮะ
โอ้ยลูกบ้านกันเดี๋ยวโพส
ลืมซื้อผู้ใหญ่บ้านโอ้ย จะมันจ้า
ย้ายหนีผู้ลูกบ้านจะได้ย้ายหนีผู้
เออ โอ้ เออ นายประเสริฐน้อยภูธรลืมชื่อเพิ่น นั่นดิ เออ แม่นนั่นแหละ สมควรอยู่ดอก ลืมชื่อผู้ใหญ่บ้านเหพี่น้อง อันนี้ขายอย่างแน่พี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
โอ้บุดา
แกงหน่อไม้
เออเป็นแต่แซ่บขนาดเลย มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย มาทันก็ทันบ่ทันก็เบิดได้นี่
มีกระปูพร้อมไหมคะ
เออ ฮะ
ปูน้ำด้วยค่ะ
เอ๊ะคุณนะ
ค่ะปูน้ำนึ่งค่ะ
นี่เด้อ บ้านดงสวงนี่ บ้านดงสวงนี่ม่งเบิ้งม่งชมนี่หลายหลายไปน้อง ของกินก็หลายหลายจ้ะ ม่องนั่งก็สะดวกสบายตามอัธยาศัย
บอมันบ่ได้
นี่เด้อสมเพิ่นก็เตรียมพร้อมอยู่นี่ ถ้าตรวจวัดไข้นักท่องเที่ยวอยู่นี่ เพื่อความปลอดภัยพ่อแม่น้อง เดี๋ยวตอนแรงๆนุ้ยคนมาโขง Channel จะมาอัปเดตอีกว่าบั้งไฟขึ้นจากลูกแล้วจ้า โปรโมทซอยพอเซี่ยวกันนี่ โอ้ ปลาดุกเผาอบโอ่ง
ปลาอบโอ่งหนูนาอบโอ่ง
แล้วก็ ห นูนาอบโอ่งโอ้ยเป็นตาแซ่บ แต่ว่านุ้ยคนลำโขงบ่กินแต่ว่าย่านหนู แต่ว่าเป็นตาแซ่บอีหลีพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะตัวเท่าไหร่ยังสิ
ตัวละ150
พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะโอ่งเพิ่นก็เลย ของดีมีหน่อยเด้อพ่อแม่น้องผู้ใดมาไวก็ได้ อันนี้ นี่เด้อพ่อค้า อันนั้นร้านทางนั้นขายอย่างแน่ โอ้ลืม โน่อันนี้กะท่าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองสวง สวัสดีจ้าผู้ใหญ่บ้านอันเดเพิ่นซื้อหยังก่อนฮะ
จักแล้ว โอ้ยลูกบ้านกันเดี๋ยวโพด
ลืมซื้อผู้ใหญ่บ้านโอ้ย จะมันซะ
ผู้ใหญ่บ้านที่ย้ายหนีที่ลูกบ้านที่ได้ย้ายหนีผู้
<laughs> เออ โอ้เออ นายประเสริฐน้อยภูธรลืมชื่อเพิ่น นั่นดิ เออ แม่นนั่นแหละ สมควรอยู่ดอก ลืมชื่อผู้ใหญ่บ้านเหพี่น้อง อันนี้ขายอย่างแน่พี่น้อง
ก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
โอ้บุดา
แกงหน่อไม้
เออเป็นแต่แซ่บขนาดเลย มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ย มาทันก็ทันบ่ทันก็เบิดได้นี่
มีกระปูพร้อมไหมคะ
เออ ฮะ
ปูน้ำด้วยค่ะ
เอ๊ะคุณนะ
ค่ะปูน้ำนึ่งค่ะ
นี่เด้อ บ้านดงสวงนี่ บ้านดงสวงนี่ม่งเบิ้งม่งชมนี่หลายหลายไปน้อง ของกินก็หลายหลายจ้ะ ม่องนั่งก็สะดวกสบายตามอัธยาศัย
บอมันบ่ได้
นี่เด้อสมเพิ่นก็เตรียมพร้อมอยู่นี่ ถ้าตรวจวัดไข้นักท่องเที่ยวอยู่นี่ เพื่อความปลอดภัยพ่อแม่น้อง เดี๋ยวตอนแรงๆนุ้ยคนมาโขง Channel จะมาอัปเดตอีกว่าบั้งไฟขึ้นจากลูกแล้วจ้า